กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money TV Online นะครับวันนี้ก็มีแอปใหม่นะครับมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะฮะแอปนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Click Money นั่นเองนะครับผมแอปนี้นะฮะก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการคลิกต้นไม้นะครับใครที่เป็นคอเกมนะครับสายคลิกต้นไม้เนี่ยนะครับแอปนี้นะครับมาใหม่แล้วนะฮะมาใหม่แล้วนะครับไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดนะครับสำหรับแอปเดิมๆนะครับใครที่ยังไม่ถอนเงินนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่สามารถถอนเงินได้นะครับก็ ตอนนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าระบบเขายังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ผมพยายามติดต่อแอดมินหรือคนที่เขาดูแลระบบอยู่นั่นเองนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับ แอปต้นไม้นะครับที่ทำการเล่นไปก่อนหน้านี้นะฮะรวมทั้ง2แอปนะครับที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วก็เวอร์ชั่นเก่าที่ผมได้ทำคลิปอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับก็ คือจริงๆผมถอนเงินได้แล้วแหละนะครับแต่ว่าไม่ได้มีเวลามาทำคลิปให้กับท่านผู้ชมดูนะครับแต่ว่ามันก็เป็นจำนวนเงินที่ ไม่เยอะนะครับก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำคลิปเพราะว่าผมก็มัวแต่ทำงานอย่างอื่นนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับตอนนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าทางแอปเขานะครับ2แอปนั้นนะครับที่เป็นแอป T4 Money นะครับเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ที่ได้ทำคลิปอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับไม่แน่ใจว่ายังจ่ายเงินอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยตอนนี้ผมพยายามติดต่อกับทางผู้ดูแลระบบของแอปเขาอยู่นะครับถ้าเกิดว่าติดต่อได้หรือว่าเขาชี้แจงเกี่ยวกับการถอนเงินเนี่ยนะครับหรือว่าเขายังจ่ายอยู่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปชี้แจงหรือว่าอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ แอปเก่า2แอปนั้นนะครับตอนนี้นะครับระบบเขาก็ได้พัฒนาแอปใหม่ขึ้นมาอีก1แอปนะครับนั่นก็คือแอป Click Money นั่นเองนะฮะก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการคลิกต้นไม้เหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดพร้อมกับรหัสแนะนำนะครับอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้นะครับถ้าผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับก็ลองเข้ามาทำดูแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมนะฮะ รู้จักแอปนี้แล้วหรือยังนะครับสำหรับคนที่รู้จักแล้วนะฮะก็ปิดไปได้เลยนะครับแต่ว่าคนที่ยังไม่รู้จักนะครับก็สามารถเข้ามาคลิกที่ลิงก์ด้านล่างทำแอปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของช่อง The Money TV ออนไลน์ใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับในการอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะครับโอเคนะฮะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ทำการดาวน์โหลดแอปนี้นะครับเข้ามาครั้งแรกนะฮะเปิดแอปขึ้นมานะครับให้ท่านผู้ชมนะฮะไปที่เมนู Invite ตรงนี้ก่อนนะครับกดเข้ามาตรงนี้นะฮะก็จะเป็นหน้าการใส่โค้ดผู้แนะนำนะครับรหัสผู้แนะนำนะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านข้างหน้าจอแล้วก็ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่ เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากใส่รหัสนี้ด้วยละกันนะครับจะได้มาเป็นทีมเดียวกันกับผมนะฮะอยากจะแนะนำเพื่อนต่อนะฮะเราก็สามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้นะฮะไปแนะนำเพื่อนๆของเราได้ผ่านโซเชียลมีเดียผ่าน LINE ผ่าน Facebook Instagram YouTube อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ และวิธีการใส่โค้ดผู้แนะนำนะครับ ก็ให้เรากดมาที่ตรงช่องนี้นะครับ ก็ให้เรากรอกโค้ดตรงนี้นะครับ ที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านข้างหน้าจอนะฮะแล้วก็ใต้ล่างคลิปนะครับนำมากรอกตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นให้ท่านผู้ชมกดไปที่คำว่า get ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้รับคะแนนเพิ่มในการเริ่มต้นทันทีนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเล่นเกมแบบง่ายๆนะฮะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ตรงนี้นะฮะก็คือเป็นเมนู spin นะฮะหรือว่าเป็นเมนูหมุนวงล้อนั่นเองนะการหมุนวงล้อนะครับ เรากดไปที่ปุ่มนี้นะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ เมื่อเราดูโฆษณาจบแล้วนะครับ วงล้อก็จะหมุนนะครับ ถ้า วงล้อนะครับมาอยู่ตรงรูปเงินตรงนี้นะฮะเราก็จะได้รับคะแนนตรงนี้เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเราได้ก้อนเมฆ หรือว่าปุ๋ยตรงนี้นะฮะเราก็จะได้ เปอร์เซ็นต์ในการอัปเกรดนะครับ ต้นไม้เพิ่มเติม หรือว่าถ้าเราได้ปุ๋ยเนี่ยนะฮะเราก็จะได้ บำรุงต้นไม้นะครับ หรือว่าเป็นการเพิ่มเจริญเติบโตของต้นไม้ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เมนูด้านล่างตรงนี้ก็คือจะเป็นฝนนะฮะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นฝนนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็น auto click นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือต้นไม้จะคลิกให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปจิ้มที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ปุ๋ยตรงนี้ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็สามารถดูโฆษณาได้นะครับ ก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเรานั่นเองนะครับผม ในส่วนนี้นะครับก็คือจะเป็นการอัปเกรดต้นไม้นะครับ วิธีการเล่นนะครับก็คือเราจิ้มไปที่หน้าจอนะครับ ใครที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยนะฮะเวลาเราจิ้มไปที่หน้าจอเนี่ยจะมียอดเงินแค่2 US เท่านั้นนะฮะที่เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมื่อเราเล่นคะแนนสะสมได้เพิ่มแล้วนะครับ ตรงนี้ถูกเพิ่มขึ้นมา เราสามารถมาคลิกอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเราคลิกไปเนี่ยนะฮะ ต้นไม้เราก็จะอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยอดเงินตรงนี้นะฮะก็จะลดลงนะครับ ตามจำนวนที่เราอัปเกรดนะครับผม ให้ท่านผู้ชมสังเกตว่าหลังจากที่เราอัปเกรดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราคลิกต้นไม้เนี่ยเห็นไหมจากยอดเงินครั้งแรกเนี่ย2-3 US ตอนนี้เพิ่มมา 7 US นะครับ ในการเพิ่มคะแนนตรงนี้ในการเพิ่มคะแนนอัปเกรดตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่มเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราอัปเกรดต้นไม้นะครับที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ ในการคลิก 1 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่รหัสผู้แนะนำนะครับหลังจากที่เราใส่รหัสผู้แนะนำเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี pop-up นะครับ Paypal เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ Get ได้เลยนะครับ ยอด Paypal ตรงนี้นะฮะเราไม่จำเป็นต้องสะสมก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสะสมไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่สามารถ ถอนเงินได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้เราก็ผ่านไปได้เลยนะครับ แต่ว่าเมนูตรงนี้นะฮะหลังจากที่เราใส่ รหัสผู้แนะนำไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี pop-up แบบนี้ได้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับก็คือการแนะนำเพื่อนนะฮะเราสามารถแนะนำเพื่อนจาก ทุกที่นะครับ ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆได้นะครับ เมื่อเราแนะนำเพื่อนนะครับ จำนวนคนนะครับที่เขาใส่รหัสผู้แนะนำของเรานะครับครบ100คนนะฮะเราสามารถถอนเงินตรงนี้นะครับ5 US ได้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการถอนเงินในการแนะนำเพื่อนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ หน้าหลักนะครับของแอปนะฮะหลังจากที่เราใส่รหัสผู้แนะนำแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเมนูต่างๆก็จะถูกเพิ่มขึ้นมารวมถึงแถบ PayPal ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะก็จะมีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะมีนกบินผ่านนะเมื่อกี้ไม่มีนะครับและตอนนี้นะครับก็จะมีเมนูนี้เพิ่มขึ้นมานะครับก็เราคลิกเข้ามาเนี่ยเขาจะบอกข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ cash out นะฮะหรือว่าการถอนเงินนะครับการถอนเงินในส่วนนี้นะครับก็คือจะเป็นการถอนเงินผ่านระบบ PayPal ที่เราสามารถสะสมจากตรงนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมถอนนะครับไม่ต้องไปเสียเวลากับมันนะเพราะว่ายังไงมันก็ถอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับการ cash out ตรงนี้นะฮะเมนู PayPal Account ตรงนี้นะฮะเราควรจะมา set up ตรงนี้นะฮะเราควรจะใส่อีเมล PayPal ของเรานะครับ ตรงช่องนี้นั่นเองนะฮะและจากนั้นก็ให้เรากด confirm นะครับตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็นการตั้งค่าหรือจะเป็นการใส่อีเมล PayPal ของเราเอาไว้นั่นเองนะฮะส่วนด้านล่างสุดตรงนี้นะฮะเขาขึ้นจุดสีแดงตรงนี้เอาไว้นะฮะคือส่วนที่สำคัญที่สุดนะฮะที่เราจะต้องมา set up เอาไว้นะครับ แล้วในส่วนนี้นะครับเมนูด้านล่างก็คือจะเป็น เมนู email address ตรงนี้นะฮะเราควรจะมาทำการ verify นะครับอีเมลของเรานะฮะให้เรากรอกอีเมลที่เราสามารถใช้งานได้จริงหรือว่าเป็นอีเมลเดียวกับอีเมล PayPal ของเราก็ได้นะครับจากนั้นเมื่อเรากรอกอีเมล PayPal เสร็จเรียบร้อยให้เรากดไปที่ Confirm ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นการ set up การตั้งค่าต่างๆนะครับวิธีการเล่นเกมของแอปนี้นะฮะแล้วก็รายละเอียดของแอปนี้นะฮะก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้นะฮะต้นไม้ก็ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากที่เราอัปเกรดต้นไม้ไปนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาจาก1ใบเป็น2ใบแตกยอดมาเป็น2ใบแล้วนะครับใครที่สนใจแอปนี้นะฮะก็สามารถเข้ามาคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อมาทำดูนะฮะว่าแอปนี้จะน่าสนใจขนาดไหนนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะให้ผมทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับการถอนเงินของแอปนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่เคยทำนะฮะก็ฝากใส่รหัส โค้ดผู้แนะนำนะครับของผมที่ขึ้นไว้ให้ด้านข้างหน้าจอด้วยนะฮะแล้วก็ใต้ล่างคลิปนะฮะฝากใส่กันเยอะๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเมื่อครบจำนวนการถอนแล้วเนี่ยนะครับผมจะมาทำคลิปรีวิวการถอนเงินจากแอปนี้ให้ดูนะครับว่าแอปนี้นะฮะเขาจ่ายจริงจ่ายเร็วขนาดไหนนั่นเองนะครับก็ฝากใส่รหัสผู้แนะนำด้วยก็แล้วกันนะครับจะได้มาเป็นทีมเดียวกันเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หากท่านผู้ชมชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะฮะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ